สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง 7 บทเรียนครับจากการปวารณาเป็นนักเรียนของตลาดหุ้นมากกว่า 10 ปีนะครับ นี่คือสิ่งที่การเทรดได้สอนเขาเกี่ยวกับชีวิตนะฮะ ได้ไอเดียมาจากนี่ครับ Twitter นะครับทวีตคุณซานจีฟนะครับ Trading in the Now นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับถ้าสนใจอยากอ่านต้นฉบับนะครับ 7 เรื่องครับ ที่เขาบอกว่านะการเทรดได้สอนเขาครับ ให้เอาไปใช้กับการใช้ชีวิตได้นะ เอาไป apply การใช้ชีวิตได้เลยฮะการเทรดเนี่ยเป็นสิ่งที่ สุดยอดมากนะครับ นะฮะ7เรื่องกันเลยครับ1คือ การเทรดสอนเขาเรื่อง ความเสี่ยงกับรางวัลครับเนี่ย ความสม่ำเสมอนั้นสำคัญกว่าความเข้มข้นนะครับ รักการเดินทางครับ Network เท่ากับ Net worth นะฮะ Network นะฮะ อิสรภาพ สำคัญกว่าเงินครับ อำนาจแห่งการรับรู้ครับแล้วก็การควบคุมอารมณ์นะครับ ต้องบอกงี้นะว่าหลายเรื่องครับ แต่ที่ผมนึกถึงสโตอิกเลยครับเนี่ยที่ผมทำในช่องนี้นะครับสนใจก็ตามไปชมได้นะครับ1ครับเนี่ยข้อนี้ควบคุมอารมณ์สโตอิกก็มีนะครับอำนาจการรับรู้ก็ใช่นะครับ อิสรภาพ สำคัญกว่าเงินก็ใช่นะครับ รักการเดินทางครับนะฮะ ความสม่ำเสมอครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับ เป็นนักเรียน ของชีวิตครับสโตอิกก็มีเช่นกันนะครับนี่เป็นผมว่าโอ้เรื่องนี้นะ ถ้าคุณศึกษาสโตอิกด้วยนะคุณจะเห็น mindset จุดร่วมครับและอาจจะทำให้คุณเนี่ย เข้าใจการเทรดมากขึ้นนะครับก็ลองไปตามรับชมดูได้นะครับที่ช่องนี้ครับ Stoic by Zyo นะครับ ต่อมานะเอามาดูเลยว่าอะไรครับความเสี่ยงกับรางวัลนะครับคือ เขาบอกว่านะในการเทรดนั้นเราต้องมีการคำนวณขนาดความเสี่ยง เทียบกับรางวัลเสมอใช่ไหมครับ ในการใช้ชีวิตก็เช่นกันนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับ เพราะว่า เกมการใช้ชีวิตนั้นมันก็เป็นเกมการ เทรดเหมือนกันนะ คุณต้องแลกครับคุณต้องแลกเสมอครับแลกกับความรู้สึก ของเราเองกับการตอบรับหรือแลกกับ ความพยายามเพื่อให้ได้ซึ่งความสำเร็จครับ เช่นกันครับ ถ้าคุณอยากได้รางวัลนะ คุณต้องกล้าเสี่ยงครับ และที่สำคัญถ้าคุณเข้าใจการเทรดเรื่องราวของ Risk Reward นะครับ ต่อไปนั้นนะ คุณจะใช้ชีวิต แบบเกมชีวิตนั้นในแบบที่คุณจะมีความรอบคอบมากขึ้นแล้วก็รู้ว่า อะไรควรทุ่มอะไรไม่ควรทุ่ม ได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาซึ่งจริงผมเห็นด้วยนะครับข้อนี้นะ ต่อมาครับความสม่ำเสมอนั้นสำคัญกว่าความเข้มข้นนะครับ ในการเทรดนั้น คนส่วนใหญ่มักจะมองว่า ถ้าเข้ามาเทรดแล้วเขาต้องการอะไรที่มันเป็นโฮมรันใช่ไหม กำไรก้อนโตนะฮะหรือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แบบโหลงทุนน้อยได้เยอะ มือใหม่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดหุ้นเพราะต้องการเรื่องนี้ครับ แท้จริงนะฮะ คนที่สำเร็จนั้น เขาจะให้ความสม่ำเสมอครับให้การทบต้น สำคัญกว่าการถูกแจ็คพอตฮะ เขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เขาใช้เวลาหลายปีนะ กว่าจะเข้าใจมันครับว่าจริงๆเนี่ย การที่เขาจะปั้นพอร์ตให้เติบโตนั้นอ่ะ ไม่ใช่แค่การมองหา หุ้นที่มันจะเป็นหุ้น10เด้งหุ้น100เด้งหรอก แค่โฟกัส การทำกำไรสม่ำเสมอนะฮะ กำไรระดับ 20% 30% เนี่ย ก็พอครับให้มันทบต้นทบต้นไปเรื่อยครับ ที่สำคัญครับเขา apply กับการใช้ชีวิตนะครับบอกว่านะ ความสำเร็จในทุกอย่างก็ตามนะครับ ต้อง เป็นผู้เชี่ยวชาญครับ การผู้เชี่ยวชาญนั้นอ่ะ ไม่ใช่เป็นอะไรที่ สำเร็จชั่วข้ามคืนครับ คุณต้องสะสมครับ สะสมประสบการณ์สะสมความรู้ครับเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เขาก็ได้เรียนรู้จากการเทรดเช่นกันนะครับ การเทรดนั้นถ้าคุณเชี่ยวชาญนะครับ มันก็ง่ายครับนะทำเงินง่ายแล้วก็ รายได้ก็จะมีมากตามครับกำไรก็จะมีมากตาม ในการใช้ชีวิตเช่นกันนะครับ ถ้าคุณอยากเชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ อย่าคาดหวังว่าแหมลงสนามหรือ เข้าสู่เกมวันเดียวก็สำเร็จแล้ว พอไม่สำเร็จก็ ท้อใจถอนตัวไม่ใช่นะครับ ต้องทุ่มเทเวลานะ3 ปี 5 ปี 10 ปีก็ว่าไป ถ้าคุณมองว่านะ รางวัลของความสำเร็จนั้นมัน มากพอเพราะที่จะพลิกชีวิตคุณได้นะ ยอมครับยอมสละนะฮะยอมสละซะ สะสมครับสะสมความรู้สะสมประสบการณ์จนกระทั่งกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อคุณไปถึงจุดที่เชี่ยวชาญแล้วครับ รางวัลมหาศาลแน่นอนคุ้มค่าแก่การเสียเวลาแน่นอนนะครับ ข้อ3ครับรักการเดินทางครับ ในการเทรดนั้นก็จะบอกว่า คุณต้อง มีความสนุก กับการเดินทางครับ enjoy กับ journey คุณนะฮะ ในการเทรดเขาเนี่ยเขาบอกว่านะเขาก็ ไม่ได้สำเร็จชั่วข้ามคืนนะ แต่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะ มีความมั่นใจว่าเขาจะไปถึงจุดหมายแน่นอนครับเพราะว่า มันก็ไม่ง่ายเนาะเส้นทางเนี่ย แทนที่เขาจะ เอาแต่ไปโฟกัสเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เขาก็ enjoy ครับ enjoy กับการเดินทางกับการเรียนรู้และชื่นชมสิ่งที่เขามีครับนะฮะ เราไม่ควรที่จะ จดจ่อกับเป้าหมายอย่างเดียวครับ หรือมัวแต่เปรียบเทียบว่าโอ้เป้าหมายไกลจังเลยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ทุกข์ครับ ไม่มีความสุขแล้วครับนะฮะ เขาเลยให้ความสำคัญว่าเนี่ยนะ งานเขาจริงๆอ่ะ ก็แค่ทำให้ดีขึ้นครับ 1% ทุกวันครับนะแค่ทำให้ดีขึ้น 1% ทุกวันก็พอแล้วครับ enjoy กับการเดินทางครับนะ enjoy กับ process นะฮะ ในทางสโตอิกนั้นจะบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า ผลลัพธ์นั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะ โอเคแล้วคุณคาดหวังมันครับว่าคุณอยากได้มันแต่ว่าด้วยความที่ คุณไม่สามารถควบคุมได้นั้น คุณจะต้องมีการกลับมาโฟกัสว่าอะไรคุณทำได้บ้าง อะไรอยู่ในการควบคุมคุณคืออะไรครับ ทำตามกระบวนการไงเนี่ย ดีขึ้น วันละ 1% นี่แหละคือกระบวนการครับคุณทำดีขึ้น 1% นะเดี๋ยวถึง 100% นะครับถึงเป้าหมายเองครับนี่ฮะ ต่อมาข้อ4ครับ Network เท่ากับ Net worth นะประมาณนี้นะถ้าอ่านไม่ผิดนะกระเรียงประมาณนี้นะคือNetwork เท่ากับ มูลค่าใช่ไหม มูลค่ารวมมาเนี่ยนะ ก็คือ คุณจำเป็นจะต้องนะฮะ เข้าไปอยู่ ในกลุ่มที่คนที่เขา มีเจตนารมณ์เดียวคุณฮะ มีเป้าหมายเดียวคุณฮะ ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันนะครับ อยากสำเร็จนะ อยากสำเร็จเรื่องอะไรครับ ไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขามีจุดมุ่งหมายในเรื่องนั้นเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นไปอยู่ในกลุ่มของ มือใหม่เหมือนกันแต่มือใหม่เหมือนกันนี่ผมว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเป็นคือ การเทรดเนี่ยมันเป็น มีความกึ่งการพนันอยู่ เยอะครับผมว่าคนส่วนใหญ่นะผมตีไปสัก 80% เนี่ย คิดว่านักพนันนะครับถ้าคุณอยู่กับมือใหม่เนี่ยผมว่า มือใหม่ 100% เนี่ยนะ มันจะเสียเอานะมันจะพาเสียเอานะดังนั้นคุณต้องไปตามคนที่เขาแบบ มีประสบการณ์มากกว่าคุณนะครับแล้วก็เขาเป็นคนที่ มองแล้วว่าการเทรดนั้นมันไม่ใช่เกมการพนันเว้ยแต่มันเป็นเกมของการพัฒนาตัวเอง เกมของ process เกมของการ ยกระดับ mindset เนี่ยคุณต้องไปหาคนกลุ่มประเภทนี้อยู่ครับแล้วติดตามครับ ตามผมก็ได้นะผมมีช่องทาง YouTube ผมมีทาง Twitter Facebook ก็มีครับผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ มีเป้าหมายว่าอยากจะสำเร็จจากการเทรดครับ และผมต้องการจะพัฒนาตัวเอง ให้ควรค่าแก่รางวัลนะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีเจตนารมณ์ในผมนะอยากสำเร็จจากการเทรดแล้วก็อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยเนี่ยผมว่า ตามช่องผมมาก็ดีเช่นกันนะครับ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากสุดนะครับดังนั้นเนี่ย วิเคราะห์นะว่าคุณควรใช้เวลาและพลังงานกับใครนะครับ มองหาครับแล้วก็เข้าร่วมนะครับ ต่อมาครับข้อ5อิสรภาพมากกว่าเงินนะครับ นี่เป็นสิ่งที่การเทรดนั้น ผมว่านะ มือใหม่มักจะมองว่าเงิน ถ้ามีเงินแล้ว คุณจะมีอิสรภาพครับ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณเทรดมามากพอหรือคุณศึกษาตัวเองนะ คุณจะเข้าใจแล้วว่าจริงๆอ่ะ เงิน เป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะ ความสำเร็จ คุณควบคุมไม่ได้ ความมั่งคั่งควบคุมไม่ได้เช่นกันนะครับ อะไรที่คุณควบคุมได้กันเลยครับ นี่นะครับ กระบวนการนะฮะ การใช้จ่ายคุณครับ มุมมองคุณฮะ คุณต้องกลับมาครับ จัดลำดับความสำคัญนะครับว่าอะไร คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ เงินคุมไม่ได้นะครับดังนั้นคุณต้อง มองหาอะไรสักอย่างที่มัน ทำให้คุณดึงดูดเงินได้ครับคืออะไรครับ ความรู้ครับนะฮะ ประสบการณ์ครับทักษะนะครับ กระบวนการระบบนะฮะกลยุทธ์คุณฮะพวกนี้ อยู่ในการควบคุมคุณครับ ถ้าคุณพัฒนานะพัฒนากระบวนการพัฒนาทักษะพัฒนากลยุทธ์ พัฒนาแต้มต่อ พัฒนาเรื่องของ mindset พัฒนาเรื่องของ สัญชาตญาณได้นะ เงิน จะเดินตามคุณเองครับ ดังนั้นเนี่ย จงเลิกโฟกัสที่เงินซะ แต่จงมุ่งมั่นที่จะ พัฒนาตัวเองให้เป็นเลยครับผู้เชี่ยวชาญได้ก่อน ถ้าเชี่ยวชาญนะ เงินตามมาเองครับนะฮะต่อมาก็6ครับ อำนาจของการรับรู้นะครับ รับรู้อะไรครับรับรู้คือเนี่ยผมจะตีความนี้นะผม เรื่องนี้ผมค่อนข้างจะเนี่ยนี่ครับ ต้องเข้าใจนะว่าคุณมีอำนาจในการรับรู้นะครับ คือคุณต้องเข้าใจว่า คุณเลือกได้นะว่าจะรับรู้หรือตีความเหตุการณ์อย่างไรนะครับ ถ้าคุณตีความผิดนะครับตีความในแง่ลบเนี่ยเกิดอารมณ์ครับตอบสนองแย่ครับแต่ถ้าคุณตีความในแง่บวกได้นะ อารมณ์ไม่เกิดครับตอบสนองดีครับนะครับ การรับรู้สำคัญเขาเรียก perception นะครับ ถ้าคุณอยากเป็นนักเทรดที่ดีนะครับ คุณต้องมองความล้มเหลวนั้น ในแง่มุมที่เป็นบวกนะครับ มองการขาดทุนในแง่มุมที่บวกให้ได้นะครับพวกเนี้ย เป็นการตีความเหตุการณ์ที่บอกไปข้อเมื่อกี้ไงอย่างที่ภาพเมื่อกี้ครับนะฮะ คุณต้อง เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ให้ได้ครับ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการให้ค่ามันให้ได้ครับ คุณต้องมอง ความยากลำบากนะครับ มองอุปสรรคมองความติดขัด ในแง่บวกให้ได้ครับ ถ้าคุณมองได้นะ ใจคุณจะแกร่งครับ คุณจะกลายเป็นคนที่ยืนหยัด กลายเป็นคนที่ ยังคงแข็งแกร่ง แม้คนอื่นที่ไม่เคยเรื่องนี้จะ ล้มตายแล้วก็หมดแรงไว้ตามคุณก็ยังยืนหยัดเดินต่อไปได้ครับนี่คือ อำนาจการรับรู้พลังใจคุณนะครับพลังใจ คุณต้องมีการโฟกัสในเรื่องนี้นะครับก็แนะนำนะเนี่ย บอกเลยว่าเรื่องนี้สโตอิกเนี่ยช่วยได้เลยครับเรื่องนี้นะอำนาจการรับรู้เนี่ยอยู่ในการตีความคุณนะครับสำคัญนะเรื่องนี้นะเนี่ยนี่ครับ เนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้น ถ้าคุณมีความเห็นนะครับให้คุณค่าคาดหวังในแบบที่ ลบนะอารมณ์ลบแล้วปัญหาตามมาเพียบเลยครับนะ แต่ถ้าคุณมองบวกนะ ปัญหาไม่เกิดครับ ทุกอย่างจะง่ายราบรื่นนะครับเนี่ยนี่เป็นหลักการที่สโตอิกเอามาประยุกต์ใช้กับการเทรดได้เลยนะครับนี่ครับ ถ้าคุณ มีความสามารถในการ ปรับปรุงการรับรู้นะครับ คุณจะมีความสงบมากขึ้นครับนะ มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ ต้องฝึกฝนนะครับทำความเข้าใจนะ สุดท้ายครับคุณต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ครับนะฮะตรงนี้สโตอิกก็มีเช่นกันนะครับมีเยอะด้วยนะครับเรื่องนี้นะคุมอารมณ์เนี่ยเพราะว่า เราต้องการที่จะ ตอบสนองต่อเหตุการณ์ ด้วยการที่ มีความ สง่างามที่สุดครับ ไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำลายตนเองครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากควบคุมอารมณ์ได้นะคุณต้องเริ่มต้นไป work ที่การรับรู้นะครับไม่ใช่ว่า อารมณ์มาแล้วข่มไม่ได้ครับเกิดอารมณ์แล้วข่มไม่ทันครับเนี่ย คุณต้องไป work ตรงที่การรับรู้การตีความเหตุการณ์ครับนะอารมณ์ถึงไม่เกิดนะเนี่ย ถ้าผมไม่เรียนรู้สโตอิกนะผมจะไม่อธิบายให้คุณเข้าใจอย่างนี้ได้เลยนะนี่เป็นเรื่องที่ผมว่าโคตรโชคดีที่ทำสโตอิกนะครับ ความก้าวหน้าสุดในการจัดการอารมณ์คือครับยอมรับว่า คุณไม่อาจควบคุมเหตุการณ์ได้นะครับแต่ว่า คุณสามารถควบคุมการตอบสนองได้ด้วยการ ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ เปลี่ยนวิธี ในการตีความกันให้คุณค่ากับมันนะครับ ถ้าคุณ ตีความให้คุณค่า อย่างน้อยนะเป็นกลางครับ ไม่ลบเนี่ยนะ การตอบสนองคุณจะดีขึ้นเพราะว่าอารมณ์คุณไม่เกิดครับเนี่ย ควบคุมอารมณ์นั้นนะฮะแนวทางไม่ใช่ว่าข่มอารมณ์นะครับแต่ว่าเริ่มต้นไปที่การตีความเหตุการณ์ครับให้คุณค่าเหตุการณ์แล้วอะไรจะง่ายขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะช่อง Stoic เนี่ยผมว่า ควรให้การไปศึกษานะครับถ้ายังมี mindset ที่ดีนะครับ psychology ที่ดีนะควบคุมอารมณ์ตัวเองมากดีมากขึ้นนะศึกษานี่นะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ